ทำไมผู้หญิงควรหลีกเลี่ยงผู้ชาย loser มาเป็นสามีนะครับสำหรับคุณผู้หญิงคนไหนนะครับที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็น masculine หรือมีความเป็น leader ในตัวเนี่ยแล้วกำลังมองหาคู่ชีวิตเนี่ยหลายคนนะครับมักจะพลาดนะครับไปเลือก loser เพราะว่า loser เนี่ยเขาจะเอาใจเก่งตามใจเก่งนะครับและสุดท้ายเนี่ยพออยู่ไปเนี่ยก็มีปัญหานะครับวันนี้ผมมาอธิบายครับข้อเสียของการเลือก loser มาเป็นสามีหรือมาเป็นพ่อของลูกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือผู้หญิงเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูเขาไปตลอดชีวิตนะครับคือ loser เนี่ยเวลาอยู่กับผู้หญิงที่เป็น leader ความเป็น loser เขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกับหลายคนถ้าเกิดใครเคยเจอเรื่องนี้จะเหมือนกับกำลังเลี้ยงเด็กคนหนึ่งนะครับเพราะเด็กไม่รู้จักโตเขาก็จะขี้เกียจทำงานติดเกมติดเหล้าติดบุหรี่ติดอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะมีข้ออ้างนู่นข้ออ้างนี่เวลาจะต้องไปทำงานนะครับเจออะไรยากๆหน่อยก็จะหนีนะครับเพราะนั้นตลอดชีวิตของงานแต่งงานเนี่ยผู้หญิงจะต้องกลายเป็น the แบกของบ้านนะครับลูกก็ต้องเลี้ยงแล้วก็ก็ต้องเลี้ยงสามีนะครับแล้วบางครั้งสามีก็ใช้เงินเกินตัวหรือใช้เงินเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือทำให้ตัวเองสร้างภาพลักษณ์ไม่ให้อับอายต่อสังคมนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผู้หญิงก็จะเหนื่อยนะครับในการที่จะต้องเลี้ยงดูนะครับเพราะว่าความสุขของผู้หญิงคือความรู้สึกของการได้รับการปกป้องนะครับแต่ผู้ชาย loser เขาจะต้องการให้ผู้หญิงมาปกป้องตัวเองครับเพราะว่าปมวัยเด็กเนี่ยเขาถูกเลี้ยงโดยคุณแม่คุณแม่เป็นใหญ่หรือไม่ได้มีคุณพ่ออยู่ในชีวิตเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับพอมีลูกเนี่ย loser ก็จะชอบไปทะเลาะกับลูกนะครับเพราะว่ารู้สึกถูกแย่งความรักจากลูกไปนะครับข้อที่สองครับคือเขาจะพาชีวิตครอบครัวไปสู่จุดตกต่ำนะครับเพราะว่า loser เนี่ยจะตรงข้ามกับคนที่เป็น leader leader จะเน้นการเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองส่วน loser เนี่ยเวลาเจออะไรเวลาเครียดอะไรจะลงไปที่แอลกอฮอล์จะลงไปที่อบายมุขจะทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ได้รับสารเคมีในสมองขึ้นมาทันทีเพื่อให้ตัวเองรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับเพราะฉะนั้น loser จึงมักจะเลือกคบเพื่อนที่ไม่ดีจึงมักเลือกทำงานที่ไม่ work นะครับอาจจะเป็นธุรกิจสีเทาหรือทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินเร็วๆง่ายๆโดยไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วบางครั้งนะครับเราจึงเห็นนะครับ loser ก็จะพาภรรยาเดือดร้อนในอนาคตนะครับเช่นไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่เป็นสีเทาจนสุดท้ายโดนกฎหมายตามมาล่าแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมานั่งติดคุกกันทั้งบ้านนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เป็น leader เนี่ยเขาจะเน้นพัฒนาตัวเองเขาจะเน้นทำสิ่งที่เขาถนัดแล้วก็เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาจะต้องพาครอบครัวไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมส่วน loser ไม่ครับเวลาเจอปัญหาเขาจะอารมณ์ดิ่งและควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก็จะเลือกสิ่งที่ทำให้ครอบครัวไปสู่จุดตกต่ำนะครับเพราะว่าเขาเองยังเอาตัวไม่รอดและเขาจะพาคนอื่นไปได้ยังไงนะครับข้อที่สามครับคือไม่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกได้ครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของ loser เลยคือหลายคนนะครับพอมีลูกนะครับก็ไปอิจฉาลูกไปทะเลาะกับลูกและไม่สามารถเป็นแบบอย่างเพราะว่าเด็กจะเลียนแบบสิ่งที่พ่อเป็นนะครับสมมติว่าพ่อเป็นคนขี้เหล้าเมายาเจ้าชู้เนี่ยเด็กโตมาก็จะเลียนแบบสิ่งนั้นครับหรือถ้าเป็นลูกผู้หญิงเขาก็จะมีมุมมองต่อผู้ชายที่ไม่ดีบางครั้งเขาก็เลยกลัวการมีครอบครัวเลยนะครับเพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเวลาจะเลือกผู้ชายสักคนเราจำไว้เลยนะครับเราต้องเลือกคนที่จะมาเป็นแบบอย่างให้กับลูกของเราในอนาคตให้ได้และ loser จะไม่เป็นคนคนนั้นเพราะจุดเริ่มต้นของ loser เขาจะไม่ค่อยพัฒนาตัวเองเจอปัญหา หาอบายมุขหาอะไรก็ได้ที่มันง่ายสุด แล้วสุดท้ายเนี่ยลูกก็จะใช้แบบนี้ loser ที่เลี้ยงลูกมาบางครั้งก็จะกลายเป็นเด็กที่แบบทุจริตหาอะไรง่ายๆนะครับเข้าไปสู่ธุรกิจสีเทาหรือคบเพื่อนที่ไม่ดีนะครับเพราะเขามีแบบอย่างคือพ่อของเขาเอง และสุดท้ายคุณต้องมานั่งแก้ปัญหาทั้งพ่อและก็ลูกไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าลูกติดเรื่องไม่ซื่อสัตย์ loser เนี่ยจะมีลักษณะหนึ่งคือเป็นคนไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ลูกก็จะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เพราะเขาเลียนแบบพ่อซึ่งจะทำตามนะครับข้อที่สี่ครับคือไม่ช้าก็เร็วนะครับอาจจะถูกนอกใจหรือถูกทิ้งนะครับคือบางคนนะครับเลือก loser เพราะเป็นคนที่อ่อนโยนหรืออะไรก็ตาม แล้วคิดว่า loser จะไม่นอกใจนะครับแต่จากประสบการณ์ที่ผมทำงานด้าน coaching นะครับเคสที่ต้องมานั่งปรึกษาคือเคสที่ผู้ชายที่เป็น loser นะครับแต่เขาอาจจะไม่ออกอาการตอนต้นๆของการแต่งงานนะครับแต่เขาจะไปออกตอนที่ลูกโตแล้วฐานะมั่นคงแล้วบางครั้งภรรยาทำงานงกงกงกตลอดมา ยี่สิบ ปี จนสุดท้ายเขามีเงินมีมรดกมีทรัพย์สมรสหรืออะไรก็ตามเขาก็จะท้าหย่ากับภรรยาเพื่อไปใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนใหม่ที่ว่านอนสอนง่าย และ loser ส่วนใหญ่ก็มักจะหาผู้หญิงที่กระเลียวกระลาดนะครับเหมือนกับว่าหาผู้หญิงที่ low profile นะครับบางทีผู้หญิงหลายคนอาจจะงงว่าฉันสวยกว่าฉันเก่งกว่าฉันรับผิดชอบดูแลความเป็นอยู่หน้าตาสังคมดีกว่าทำไมคุณถึงไปคว้าผู้หญิงแบบเนี้ยมาบางครั้งก็ไปคว้าผู้หญิงที่เป็น sex worker หรืออะไรก็ตามมาเป็นกิ๊กแล้วสุดท้ายก็ชีวิตก็ยิ่งตกต่ำนะครับผู้หญิงหลายคนก็สงสัยแต่จริงๆแล้วผู้ชาย loser เนี่ยเขาขาดความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองคือเลี้ยงดูปูเสือภรรยาของเขานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามไปหาสิ่งเติมเต็มคือทำความภาคภูมิใจของเขาเขาก็เลยหาผู้หญิงที่ low profile กว่าเขาเลเวลต่ำกว่าเขาทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับเพราะนั้นในอนาคตนะครับถ้าเกิดมี loser ในชีวิตโอกาสสูงมากที่ครอบครัวจะพังครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงก็จะเลือกลูกตัวเองนะครับเลี้ยงลูกตัวเองไม่เหนื่อยแล้วก็สุดท้ายก็มานั่งเลี้ยง loser เหนื่อยนะครับข้อที่ห้านะครับผู้หญิงจะถูกกล่าวโทษนะครับแล้วก็ชีวิตก็จะโดนปัดความรับผิดชอบตลอด และทำให้ชีวิตไม่ได้มีความสุขครับหลายครั้งครับจุดหลักของความเป็น loser คือเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลยครับไม่เอาอะไร เพราะนั้นเวลาเรื่องดีๆเขาก็จะยอมรับแล้วก็ขอมีส่วนร่วมกับเรื่องดีๆแต่เวลาเรื่องไม่ดีเขาก็จะกล่าวโทษผู้หญิงถ้าลูกเกเรเขาก็จะกล่าวโทษผู้หญิงถ้าลูกมีปัญหาเขาก็จะกล่าวโทษผู้หญิงถ้าการเงินที่บ้านมีปัญหาเขาก็จะกล่าวโทษผู้หญิงเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำดีคุณก็จะเสมอตัวแต่ถ้าทำไม่ดีเมื่อไหร่เขาก็จะกล่าวโทษคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองไม่ผิดและสุดท้ายก็ไม่ยอมทำอะไรเลยนะครับบางคนก็มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนะครับบางคนก็จะชอบลากญาติโกโหติกามาเข้าในสมการด้วยและสุดท้ายก็มาลุมว่าลุมด่าภรรยานะครับเพราะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าการที่แบบว่าเลือกคู่ครองหรืออะไรก็ตามต้องเลือกด้วยความระมัดระวังเวลาเราจะซื้อบ้านเวลาเราจะซื้อรถเวลาเราจะเลือกที่เรียนเราจะเลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วอีกแต่หลายครั้งนะครับผู้หญิงที่มีความเป็น leader สูงมีความเป็น masculine สูงบางทีเราโฟกัสกับการทำงานแล้วเราต้องการผู้ชายที่มา support ความรู้สึกเราและบ่อยครั้งช่วงต้นของความสัมพันธ์เวลาอยู่กับ loser เนี่ยผู้หญิงจะสบายเพราะไม่ต้องปรับตัวเยอะแต่ระยะยาวเขาจะพาครอบครัวพังแล้วก็ล่มสลายนะครับและสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะต้องแก้ปัญหาทั้งสามีและแล้วก็ลูกของตัวเองครับเพราะนั้นใคร นะครับที่กำลังมีปัญหาตรงนี้อยู่เนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องลดความเป็น masculine energy ของคุณลงนะครับบางครั้งเนี่ยผู้หญิงบางคนมีปมที่ต้องการพิสูจน์ว่าถ้าเขาจะได้รับความรักเขาต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนเก่งจริงๆไม่ใช่ครับผู้หญิงจริงๆคือเขาควรได้รับความรักแม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเขาควรเป็นที่รักของทุกคนโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าบางคนมีปมที่แบบว่าต้องสำเร็จฉันถึงจะได้รับความรักฉันต้องพยายามพ่อถึงจะรักฉันแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นคนที่ masculine สูงและก็มักจะได้ loser มาเป็นสามีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเจอแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้การ coaching เพื่อปลดล็อกอารมณ์ต่างๆนะครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยเวลาเลือกใครเราจะไม่ได้เลือกด้วยอารมณ์นะครับแต่เราต้องเลือกด้วยเหตุผลนะครับหลายครั้งผู้หญิงเนี่ยบางทีไปเลือกคู่ชีวิตเลือกด้วยอารมณ์และสุดท้ายก็จะมาผิดหวังในระยะยาวนะครับเพราะนั้นเรื่องคู่ชีวิตคือเรื่องใหญ่นะครับบางทีอาจจะต้องมีที่ปรึกษามีโค้ชมาช่วยนะครับแล้วก็หลายคนนะครับที่เข้ามาเรียนโค้ชกับผมก็จะสามารถเข้าใจ mindset อ่านคนเป็นนะครับแล้วก็เข้าใจบริบทต่างๆทำให้เลือกคู่ชีวิตที่ถูกที่ดีเข้ามาในชีวิตได้นะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับได้ผู้ชายที่ดีมาเป็นสามีได้ผู้ชายที่เป็น leader มาเป็นสามีช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงแรกอาจจะเครียดหน่อยแต่สุดท้ายระยะยาวจะดีกับทุกฝ่ายนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ